สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ยังอยู่ที่บ้านเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้มีลูกค้าเข้าช่วง6 โมงเย็นค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิงห้องพี่น้อง จัดใหม่ค่ะ อันพี่ๆหลายๆคนเพิ่นว่าปกติพลอยจะวางดอกไม้ใช่ไหมคะห้องข้างบนเวลาลูกค้าเข้ามาพลอยจะวางดอกไม้ให้มันสวยๆนะคะ ดอกกล้วยไม้ แต่วันนี้พลอยเปลี่ยนแล้วนะคะและมีพี่คนหนึงเพิ่นคอมเมนต์มาว่า เอาเป็นช็อกโกแลตก็ได้หรืออีหยังก็ได้ ทีนี้วันที่พลอยไปยื่นวีซ่านะคะพลอยไปนอนพักโรงแรมหนึ่งแล้วเขาใช้เป็นส้มนะคะ ทุกคนเป็นผลไม้เนาะวางไว้เพื่อเป็นแบบ welcome อย่างสินะคะ welcome เหมือน welcome drink อย่างนี้นะคะ แต่ว่าของเราก็เป็น welcome แบบเป็นพวกผลไม้อะไรอย่างนี้นะเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้า มามึงชั้นสอง ชั้นสองกะสิมืดๆแน่เดี๋ยวหนูขอเปิดไฟก่อนเด้อจ้ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำเรียบร้อยค่ะ สะอาดสะอาดเฮ็ดอันเฮ็ดสองคน เรียบร้อยแล้วค่ะ มามึงห้องนี้ค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องระเบียงนะคะ เห็นวบแวบแวมแวมแล้วเป็นบอค่ะเข้าไปเลยค่ะพี่น้องคะนี่จะเป็นห้องระเบียงนะคะพอเฮ็ดความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องเฮ็ดแล้วก็นี่แหละค่ะก็สิออกมาเป็นแบบนี้หนูเฮ็ดแบบบ้านๆเด้อค่ะบ่ได้เป็น standard โรงแรมหรือบ่ได้มาตรฐานโรงแรมขนาดนั้นแต่ว่าแขกที่มาเฮาก็เฮ็ดสุดฝีมือจ้า อันนี้ก็สิเป็นอันผ้าขนหนูพับเป็นอันเป็นหงส์เป็นอีหยังก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะเออแล้วแต่ <laughs> นะจ๊ะเอาที่ถนัดเลยจ้ะแล้วก็จะเป็นเนี่ยค่ะทุกคนเป็นส้มเอาไว้แบบว่าลูกค้ามาก็จะสามารถทานได้เลยเนาะค่ะเนาะให้เป็นแบบว่าเป็นเหมือน welcome นะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็นส้มแล้วก็จะมีตัวนี้ Welcome to Ploy and J House นะคะ ก็จะเป็นข้อตกลงกฎของบ้านหรือรหัส Wi-Fi Contact นะคะ ก็สามารถ Contact เราได้ตรงนี้ได้เลยจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ด้านนี้จะเป็นภาษาไทยค่ะ นี่ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของพลอยและเจ เราหวังว่าจะเพลิดเพลินกับการเข้าพัก เราพยายามอย่างเต็มที่เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับคุณในบ้านของเราในบุรีรัมย์ Wi-Fi อย่างสิไหมคะ แล้วก็ที่บ้านพลอยห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเราก็เนาะทุกคนค่ะ เราก็ต้องรักษาความสะอาด หมอนสำรองสำหรับลูกค้าบางคนเขาชอบหมอนต่ำบางคนเขาชอบหมอนสูงอีหยังเสียนะคะพี่น้องคนเฮาชอบบ่คือกันเนาะความชอบมันแตกต่างกันพลอยก็เลยจะเอาไว้ให้ลูกค้าตรงนี้ หากลูกค้าต้องการก็สามารถนำไปใช้ได้ค่ะห้องนี้ก็สิเป็นเมียนทีวี แต่อีกห้องหนึงก็สิบ่มีเด้อจ้ะก็ห้องนี้ก็สิมีระเบียงค่ะ ระเบียงเห็นวิว บ้านคุณยายเนาะค่ะเนาะบ้านคุณยายพลอยเองค่ะพูนพูนนะพี่น้องค่ะนั่นแหละบ้านคุณยายพลอยเองเนาะจ้ะนะก็สิเห็นสนามหญ้ามีตู้เย็นให้นะคะตู้มาห้องนี้ค่ะ มาต่อกันห้องที่2ค่ะ ห้องที่2ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต่างอะไรกันค่ะ ก็คล้ายๆกันนะคะ เอามาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ ห้องนี้ก็จะตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลสไตล์นะคะ ก็จะเป็นไม้ๆหน่อยให้มันเข้ากับพื้นนะคะ ห้องนี้ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีเหมือนกันค่ะ มีส้มเป็นให้ลูกค้านะคะนี่นะคะ นี้ไม่มีทีวีค่ะ ทุกคนค่ะ ไม่มีทีวีเนาะ ก็จะมีเป็น นี่ค่ะ เป็นเก้าอี้2ตัวนะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะ1ตัวเอาไว้ให้ลูกค้าได้นั่ง เพราะว่าห้องนี้ก็ไม่ได้ติดตั้งเนาะค่ะเนาะพลอยก็จะเอาเป็นอีกราคาหนึ่งเพราะว่ามันไม่มีทีวีค่ะ นี่คล้ายๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะพับเป็ดพับหงส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่ในห้องน้ำห้องนี้ ห้องน้ำห้องนี้ก็ไม่ได้ใหญ่ค่ะ พอแต่ได้ใช้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ห้องเล็กๆนะคะ แล้วก็เราก็จะมีไอ้ตัวนั้นให้ค่ะ แชมพูกับ body wash นะคะ ลูกค้าก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะพลอยก็จะมีให้ นะคะ รวมไปถึงนี่ค่ะ ก็ของเล็กๆน้อยๆเราต้องใส่ใจนะคะ สบู่ล้างมือ นะคะ นี่ค่ะ กระดาษทิชชู่ถังขยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เราก็จะใส่ นี่เดี๋ยวดูนะคะ นี่ค่ะ คือทำให้มันสะอาดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หลายๆ ครั้งที่พลอยรีวิวไปพลอยก็จะรีวิวตลอดเนาะค่ะเนาะแล้วก็มารีวิวอันนี้ให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ นี่ค่ะ เป็น พวก ที่พลอยจัดให้น่ารักน่ารักนะคะ เผื่อลูกค้าจะชอบนะคะ ลูกค้าก็สามารถทานได้เลยค่ะ นี่นะคะ ห้องนี้เรียบร้อย ห้องนั้นก็จะเป็นพิเศษหน่อย ห้องนั้นก็จะราคาอีกราคาหนึ่งเพราะว่ามันอยู่เป็นห้องที่มีระเบียง แล้วก็มีโทรทัศน์ทีวีอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ห้องโถงลูกค้าก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ ในครัวก็สามารถใช้ได้เช่นกัน แต่ว่าที่ทุกคนเห็นอยู่ห้องด้านล่างตรงนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ที่สามีพออยู่ในห้อง ห้องนั้นเป็นห้อง master bedroom เป็นห้องใหญ่ที่สุด ในบ้านหลังนี้ พลอยจะปิดและล็อกไว้ เพราะว่าห้องนั้นนะคะจะเปิดเป็นกรณีพิเศษเท่านั้น อย่างเช่นเป็นพวก ลูกค้าอยากต้องการจริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็จะต้อง มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ ก็คือห้อง master bedroom ห้องนั้นเลยนะคะ ก็จะเปิดเฉพาะแค่กรณีฉุกเฉินจริง ๆนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนค่ะคือชีวิตของพลอยนะคะ ในแต่ละวันถ้าพลอยมีลูกค้าเนี่ยพลอยก็จะ move ไปบ้านยาย เพราะว่าบ้านยายเนี่ยมีห้องรองรับไว้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็มีของใช้ส่วนตัวของพลอยกับสามีอยู่ที่บ้านยายอยู่แล้วนะคะ ก็คือมันสะดวกสบายค่ะ ในห้องที่พลอยจะไปอยู่ห้องนั้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้ออื่นเนี่ยพลอยก็สิไป เกาะสมุยค่ะทุกคน <laughs> พรุ่งนี้นะคะพลอยจะมีบินเช้าแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 6 พฤษภานะคะพลอยก็จะต้อนรับลูกค้าช่วงตอนเย็น6โมงเย็นนะคะ แต่ว่ามื้ออื่นเนี่ยพลอยจะต้องบินแต่เช้าค่ะ ไปที่สมุย ก็จะไปแถวแถวเฉวงแหละค่ะทุกคนค่ะ ของก็มีส่ำนี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ ของมีส่ำนี่เลย เดี๋ยวเราจะล็อกของไว้เนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งในครัวค่ะ ในครัวก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ หม่องนี้ก่อนค่ะ โซนนี้น่ารักมาก ชอบโซนตรงนี้นะคะ ในครัวก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ พลอยเฮ็ดความสะอาดเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าที่เฮาสิให้ลูกค้าก็สิมีประมาณนี้ค่ะ มีชา เซอร์วิสที่นี่ไม่ได้มีอะไรเยอะค่ะ ก็สิมีชาให้ค่ะ ชาให้เขาเจ้าเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิมีพวกกาแฟ คอฟฟี่เมท นั่นนู่นนี่ แล้วก็มีอันกาแฟแบบนี้ให้เขาเจ้านำจ้ะ ให้ลูกค้า ถ้าลูกค้ามักดื่มกาแฟแบบชงเองแบบนี้ก็สามารถเฮ็ดได้เลยค่ะ นี่ค่ะพลอยเตรียมให้ลูกค้าแล้ว เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนชอบบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ พลอยจัดบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาทักทายพี่ๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อหนึ่งอันคอนเทนต์พลอยเดี๋ยวนี้บ่รู้ว่าจะเฮ็ดอิหยัง ก็เลยมาทักทายพี่น้องกันนิดๆหน่อยๆค่ะ พี่น้องคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านเว้ยพี่น้องคะ บุรีรัมย์ฝนสิตกแล้วค่ะ พี่น้องเห็นบ่ <laughs> บุรีรัมย์ฝนกำลังมาค่ะ พี่สาวเพิ่นเอาดอกชบามาให้ค่ะ แบบว่าดอกเขาซ้อนนะคะ ทุกคน สวยมากๆเลยในรูป อากาศพี่น้อง บรรยากาศ แอนพลอยมาอัปเดตอีกรอบนึงเด้อพี่น้องคะ มื้อนี้มาอัปเดตพอหอมปากหอมคอเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าลูกค้าที่เขาก็เลยเห็นบนห้องมันสวยเราจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยมาทักทายพี่น้องได้เฮ็ดได้ชมกันนะจ๊ะเนาะ ก็ใครที่ชื่นชอบ EP นี้ก็อย่าลืมนะคะ หรือมีใครที่จะสอบถามยังไงก็สามารถสอบถามได้เลยค่ะ พรุ่งนี้พลอยจะเดินทางไปที่สมุยนะคะ ทุกคนก็ไปพักผ่อน เพราะว่าลูกค้ามาอยู่นี่ประมาณนั้น 10 มื้อค่ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็เลยว่าเฮาสิไปตามชายหาดจังซี่แม่นค่ะ เพราะว่าบุรีรัมย์มันฮ้อนเนาะพี่น้อง พี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่พลอยแชร์ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ สำหรับ EP นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ